สวัสดีครับขอนำเสนอเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เหรียญที่สองเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดฉลอง ออกที่วัดบางนมโค หลวงพ่อปานเป็นผู้ปลุกเสก สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2473